สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Infinite Soul Tarot เก้าหกห้า นะคะ วันนี้ก็กลับมาในหัวข้อ Random อีกเช่นเคยนะคะ เรามาให้พี่ไพ่เล่าเรื่องจากหน้าไพ่กันนะคะว่ามีข้อความใดนะคะที่พี่ไพ่เนี่ยอยากจะสื่อสารถึงคนที่เข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ ก่อนจะไปรับฟังคำทำนายเป้ก็อยากจะขอขอบคุณนะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะกัลยาณมิตรทุกท่านเลยที่เข้ามาสนับสนุนเป้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเข้ามาสมัครสมาชิก การเข้ามากดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดติดตามหรือว่า Super Thanks ที่ส่งมาให้ขอขอบพระคุณมากๆนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคอมเมนต์แล้วก็กำลังใจที่น่ารักจากทุกคน เป้ขอขอบคุณมากๆนะคะ ก็เป็นแรงบันดาลใจเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เป้เนี่ยอยากทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ ใครที่มีความทุกข์อยู่มีเรื่องไม่สบายใจ ก็ขอให้เมสเสจวันนี้นะคะ สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างให้กับชีวิตหรือว่าความคิดคุณได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันเลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังคำทำนายเป้ก็อยากจะขออนุญาตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของทุกคนทุกท่านที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในวันนี้ ขออนุญาตเปิดไพ่อ่านพลังงานของคุณ มีข้อความใดมีสิ่งใดที่ต้องการสื่อสารกับคุณในวันนี้ ขอให้เป้สามารถสื่อสารได้ตามความเป็นจริง ขอให้คลิปนี้นะคะนำความเปลี่ยนแปลงแล้วก็นำแรงบันดาลใจแล้วก็กำลังใจมาให้กับทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ พี่ไพ่มีอะไรอยากจะสื่อสารกับคุณบ้างในวันนี้เนาะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหม เป้หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ใบแรกก็คือไพ่สองดาบนะคะ Two of Swords นะ อืม มีเพื่อนๆบางคนนะคะ มีเรื่องที่ต้องให้เลือกตอนนี้เนาะ แล้วก็ Knight of Wands นะคะ แล้วก็ตามด้วย Page of Wands นะคะ เดี๋ยวไปขออีกสองใบเนาะ อุ๊ปส์ อุ๊บ <laughs> อ่ะ ใบนี้จะออกเอาเขาเลยนะคะ Death นั่นเองนะคะ The Death แล้วก็ King of Swords นะคะ จากพลังงานหน้าไพ่ที่เห็นเนี่ย ไปขออ่านพลังงานก่อนเนาะ มีความรู้สึกว่าเพื่อนๆที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในวันนี้นะคะ คุณอาจจะเป็นคนธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเป็นคนที่รู้สึกว่าเกิดวันจันทร์นะคะ วันอังคาร วันพุธ วันเสาร์นะคะ แล้วก็วันพุธเนาะ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะมีช่วงเวลาของการเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลือกเส้นทางชีวิต เลือกทางเดินนะคะ หรือแม้แต่การเลือกตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังลังเลสงสัยอยู่ตอนนี้ก็ได้นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็อยู่ในช่วงจังหวะของชีวิตที่กำลังพุ่งทะยานเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงาน แพชชั่นนะคะ หรือว่าแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่คุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน เรื่องของสถานะที่คุณอยู่ หรือหน้าที่การงานที่คุณทำที่คุณมีความรู้สึกว่ามันเจริญก้าวหน้านะคะ หรือว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ แต่หลายๆคนเนี่ยไปเห็นพลังงานถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันอาจจะพลิกฝ่ามือไปเลยก็ได้ บางคนเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนความสัมพันธ์นะคะ เปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่ หรือมีการเปลี่ยนความคิดทัศนคติบางอย่างนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เคยมีความสำคัญกับคุณนะ มันได้มันได้หายจากไป มันได้ตายจากไปจากชีวิตคุณละ ตอนนี้เหมือนคุณเป็นพลังงานของนกฟีนิกซ์ คุณเป็นพลังงานใหม่นะคะ ที่อยู่บนเส้นทางใหม่ ที่อยู่บนทางเชื่อใหม่ ที่อยู่ในความสัมพันธ์ใหม่นะคะ ที่อยู่ในเรื่องราวใหม่ๆในชีวิตคุณของของคุณตอนนี้ก็ได้ มันเป็นพลังงานของคนที่ เดินทางภายในค้นหานะคะ ความหมายต่างๆในชีวิตของคุณหรือประสบการณ์ที่คุณได้พบเจอมาจากโลกภายในของคุณนะคะทุกคน เพราะว่า Death เนี่ยนะคะเป็นไพ่ของราศีพฤศจิกเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นไพ่ของหมายเลขสิบสาม คือ บางเรื่องที่เกิดขึ้นอ่ะมันเหมือนเป็นเดจาวูกับคุณอ่ะแต่เรื่องราวเจ็บปวดต่างๆเหล่านั้นอ่ะมันกลับนำมาซึ่งพลังแรงกายแรงใจที่ทำให้คุณฮึดฮึดสู้อีกครั้งในชีวิตได้เลยประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันจะเกิดขึ้นจากภายในหรือภายนอกก็ตาม แต่มันนำพาคุณเนี่ยให้ได้ค้นพบศักยภาพในตัวคุณที่แท้จริงนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนไม่ชอบเถียงนะคะ หรือว่า ไม่อยากจะต่อล้อต่อเถียงกับใคร ไม่อยากจะมีปากมีเสียงกับใคร แต่บางพลังงานเนี่ยเป้มองเห็นว่าช่วงเนี้ยคุณรู้สึกว่าคุณจะต้องยืนหยัดนะคะด้วยตัวเอง อาจจะต้องมีการพูด มีการสื่อสารบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่คุณเนี่ยนะคะจะสามารถสื่อสารกับผู้คนรอบข้างได้อย่างตรงไปตรงมา เพื่อรักษาขอบเขตแล้วก็ความถูกต้องในตัวคุณ เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะไม่พูดแล้วผู้คนอาจจะเอาเปรียบนะคะ หรือว่าอาจจะข้ามเส้นคุณในเรื่องราวต่างๆนะคะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยเหมือนคุณได้เปลี่ยนความคิดคิดอะไรคุณก็พูดออกไปแบบนั้นอย่างซื่อสัตย์แล้วก็ตรงไปตรงมาด้วยนะคะ เป็นคนที่รักษาคำพูดรักษาสัจจะ เป็นคนที่พูดอะไรแล้วคุณมักจะทำตามที่คุณพูดนะคะ ถ้าคุณบอกว่าคุณจะไปที่นี่เวลานี้คุณก็จะไป ถ้าคุณบอกว่าคุณจะทำสิ่งนี้นะคะ กับบุคคลเหล่านี้คุณก็จะทำ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่า บางสิ่งบางอย่างมันครอบงำความคิดของคุณ คุณก็จะมีปัญญาญาณบางอย่างในตัวคุณนะคะ ที่สามารถนำความกระจ่างแล้วก็ความถูกต้องนะคะ ยืนหยัดในสิ่งที่คุณเชื่อ เพราะฉะนั้น King of Swords เนี่ยเป็นคนที่ คุณไม่ได้ให้ใครมาล้างสมองคุณง่ายๆหรอก คุณมีความเชื่อที่แตกต่างนะคะ คุณมีความคิดที่มันไม่เหมือนใคร คุณมีวิธีการแก้ปัญหาที่มันไม่เหมือนใคร เพราะฉะนั้นกว่าคุณจะผ่านเรื่องราวของการตกผลึกในเรื่องของความคิด และการช่วยเหลือตัวเองในเรื่องของความคิดมาได้เนี่ย เป้เชื่อว่าคุณยืนหยัดในสิ่งที่คุณเชื่อและถูกต้องแน่นอน ไม่ยอมอ่อนข้อให้กับใครนะคะ แล้วก็ไม่ยอมให้ใครเนี่ยมาชักจูงได้ง่ายๆด้วยนะคะ ก็เห็นพลังงานทั้งห้าใบ มีหลายเรื่องเลยนะ ทั้งเรื่องการยืนหยัดในเรื่องความคิด การเปลี่ยนแปลง ทั้งภายในและภายนอก บางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงขาขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงาน passion นะคะ มีความคิดไอเดียต่างๆ ที่มีความรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการเผยแพร่งานของตัวเองออกไป แต่บางคนเนี่ยก็อยู่ในเส้นทางที่อาจจะต้องเลือกนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องตัดสินใจ เพราะฉะนั้นไม่ว่าเรื่องราวอะไรอะค่ะทุกคน ถ้าเราสมดุลมันอะเป้เชื่อว่ามันดีนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายอมเกินไป เพื่อที่ให้คนอื่นสบายใจ หรืออ่าการที่เรายอมละทิ้งสิ่งที่เราต้องการในชีวิตไป ในบางครั้งเนี่ยนะคะ กับบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไป เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการลังเล การสงสัย การไม่แน่ใจ ไม่รู้จะเลือกทำสิ่งใดดี มันอาจจะต้องใช้เวลาในการตกผลึก แล้วคุณก็อาจจะต้องถามตัวเองจริงๆว่า คุณต้องการอะไรในชีวิตกันแน่ คุณทำสิ่งไหน คุณทำอะไรแล้วคุณมีความสุขกับชีวิตกันแน่ เราอาจจะต้องมีการนั่งลงแล้วถามตัวเองคำถามแบบนี้นะคะ ก่อนที่คุณจะเลือกไป เพราะว่าสังคมที่เราอยู่เนี่ยค่ะ ทุกวันนี้มันเต็มไปด้วยความคาดหวังเสมอเลยเนาะ ตั้งแต่เราเกิดมาจนโตเนี่ยค่ะ เราจะถูกสอนจากครอบครัวของเรา หรือว่าถูกเปรียบเทียบนะคะ ในการ ถูกว่า อ่า ถูกวางมาตรฐานเอาไว้ว่าชีวิตที่ดีเนี่ยควรจะเป็นแบบไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนก็อาจจะ อืม เหมือนเคยโดนบอกตอนเด็กๆว่าคุณต้องเรียนเก่งนะ คุณควรจะได้งานที่มั่นคงนะ คุณควรจะมีบ้าน มีรถ มีครอบครัวที่สมบูรณ์นะ หรืออาจจะต้องประสบความสำเร็จตามที่คนรอบข้างพอใจก่อน คุณถึงจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องราวมากมายที่เรา อาจถูกสอนหรือมีความเชื่อต่างๆในช่วงของเราเป็นเด็กเนาะ แต่จริงๆความจริงแล้วอะค่ะ เป้คิดว่าเราไม่สามารถเป็นทุกสิ่งที่สังคมต้องการได้หรอกค่ะ เพราะว่าชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมีเส้นทางชีวิตที่ไม่เหมือนกัน เส้นทางของแต่ละคนก็แตกต่างกันออกไป และบทเรียนที่เราจะต้องเรียนรู้ในโลกใบนี้ก็ไม่เคยซ้ำกันเลยถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นการเรียนเก่งอะมันไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จหมดทุกคน หลายคนเรียนเก่งนะคะ ก็อาจจะมีจุดจบที่ ไม่ได้ดีนะคะ เหมือนตอนที่เขาเรียน หลายคนมีงานที่มั่นคง แต่อาจจะไม่มีความสุข หลายคนมีบ้านแต่กลับรู้สึกมีภาระ หลายคนมีรถนะคะ หรือว่ามีทรัพย์สินเงินทอง แต่เขากลับรู้สึกว่าเขาไม่มีอิสระในการใช้มัน หรือหลายคนมีครอบครัวที่สมบูรณ์ แต่กลับมีบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ มันไม่สามารถ มีเส้นทางชีวิตเหมือนกันได้อะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย อยากให้คุณเนี่ยเลือกนะคะ เนี่ยไพ่ใบนี้อยากให้คุณเลือกสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขจริงๆ เพราะว่าความจริงเนี่ยนะคะ เราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเอง หรือทำงานที่เราไม่ชอบ หรืออยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี หรือใช้ชีวิตตามแบบฉบับของคนอื่นได้ตลอดชีวิตหรอกค่ะทุกคน ถ้าคุณทำได้เนี่ยก็ถือว่าคุณอดทนมากๆนะ แต่ว่ามันคุ้มกันหรือเปล่านะคะ กับชีวิตที่เราเกิดมาจริงๆ เราใช้เขาแบบไหน เราดูแลเขายังไง เราใช้ไปกับคนที่รักเราจริงๆไหม เราใช้ไปกับงานที่เราชอบจริงๆหรือเปล่า เราใช้มันไปกับไลฟ์สไตล์หรือว่าสิ่งที่มีความหมายในชีวิตของเราจริงหรือเปล่า ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอิ่ม เหมือนกับพุทธศาสนาที่เคยกล่าวเอาไว้อะค่ะว่าเหตุแห่งความทุกข์เนี่ยก็คือตัณหาและก็การยึดมั่นถือมั่นเนาะ หลายครั้งเนี่ยเรายึดมั่นถือมั่นในความสำเร็จที่คนอื่นเขาบอกเรามาว่านี่คือความสำเร็จใช่ไหมคะ แต่เมื่อไรที่เราเอาตัวเองไปผูกไว้กับความคาดหวังของสังคมหรือคนอื่นนะทุกคน เราก็เหมือนที่เรากำลังเดินไปเรื่อยๆแล้วแบกหินที่หนักเอาไว้บนบ่าของเราอะค่ะ ยิ่งเราพยายามแบกอะเราก็ยิ่งเหนื่อย และในที่สุดเนี่ยมันก็กลายเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆคนใดอยู่ใน energy แบบไพ่สองดาบเนี่ยนะคะ เป้ก็อยากให้คุณเลือกให้ดี แล้วก็ลองตีความหมายสิ่งที่สำคัญในชีวิตของคุณให้ดีนะคะ ถ้าพลังงานตรงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะว่า พี่ไพ่มีอะไรอยากจะสื่อสารกับคุณในวันนี้นะคะ อืม ใบต่อไปนะคะก็คือสามเหรียญนะคะ Three of Pentacles ตามด้วย Knight of Swords นะคะ โอ้เพื่อนๆคะดูตำแหน่งนะ Knight of Wands Knight of Swords นะคะ ไปเชื่อว่าหลายหลายคนเนี่ยอยู่ อยู่ใน energy ของการพุ่งไปข้างหน้า พุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยพลังที่เต็มเปี่ยมเลยตอนนี้นะ โอเค ไม่ได้ใช้สำรับนี้นานเลยนะ <laughs> หลุดมือนะคะ แล้วก็ The Moon นะคะ ตามด้วย Nine of Pentacles แล้วก็ Ace of Wands บางคนมีการเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการงานจริงๆด้วยค่ะ อาจจะได้งานใหม่ มีโอกาสในเรื่องงานเข้ามานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาขยายพลังงานอีกห้าใบข้างล่างนะ ไปมีความรู้สึกว่าการที่หลายๆคนเนี่ยนะคะ อาจจะอยู่ใน energy ของการสร้างสรรค์ create บางสิ่งบางอย่าง ที่เป็นรากฐานในเรื่องของความมั่นคง โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ คุณอาจจะมีการปรึกษาหารือกับใครบางคนกับคนบางกลุ่ม ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการวางแผนอนาคต ในเรื่องของการลงหลักปักฐานบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการทำงานหนักตรงนี้นิดนึง แต่ในระยะยาวแล้วอะค่ะ เป้เชื่อว่ามันจะเป็น energy และเป็นผลตอบรับที่ดีกับคุณนะคะ เพราะว่า Three of Pentacles เนี่ยเป็นพลังงานของราศีมังกรหรือเอ่อคนที่ต้องใช้ความพยายามในการทำงานอะมันอาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าคุณอดทนแล้วก็ไม่ทิ้งสิ่งนี้ไป ไม่ว่าคุณกำลังทำงานหรือว่ามีโปรเจกต์อะไรอยู่อะเป้เชื่อว่ามันจะส่งผลดีในระยะยาวนะคะ ใบต่อไปเนี่ย The Moon เนี่ยไม่ต่างกันกับไพ่ Two of Swords เลยนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ของความไม่สบายใจ อาจจะมีคนรอบข้างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอึดอัดนะคะ เห็นไหมเนี่ยหมาสองตัวเนี้ยกำลังเห่าพระจันทร์อยู่ พระจันทร์ก็มีสีหน้าที่แบบไม่สบอารมณ์เลย รู้สึกอารมณ์ไม่ดีนะคะ หมาสองตัวนี้เห่าอะไร นะคะ แล้วมีเรื่องอะไรที่ทำให้พระจันทร์ของเรารู้สึกหน้ามุ่ยนะ เป้ก็มีความรู้สึกว่าหลายคนเนี่ยอาจจะถูกกดดันจากคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคำพูดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำ หรือความคาดหวังในตัวคุณเอง หรือแม้แต่ความคิดของตัวคุณเองก็ได้ที่ คุณอาจจะรู้สึกว่าเออช่วงนี้อาจจะมีอารมณ์ที่ดิ่งบ้าง มีอารมณ์ที่สับสนบ้าง มีอารมณ์ที่ไม่เข้าใจบ้าง ไม่ว่ากับตัวคุณเองหรือคนรอบข้าง หรือมีเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเรื่องไม่สบายใจจากไพ่สองใบนี้จากหน้าไพ่นะคะ เป้มีความรู้สึกว่าการที่เราจะอยู่ให้ตัวเราไม่ทุกข์เนี่ยนะ มันไม่ใช่การปฏิเสธสังคมหรือว่า เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรานะคะ แต่มันคือการเรียนรู้ที่จะวางค่ะเพื่อนๆ วางบางสิ่งบางอย่างลง ฟังสิ่งที่มันเป็นประโยชน์เท่านั้น สิ่งไหนไม่เป็นประโยชน์ก็วางมันลง เลือกเฉพาะสิ่งที่เหมาะสมกับเราค่ะ แล้วก็ปล่อยสิ่งที่มันเกินกำลังของเราไป เราไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บทุกเสียงเอาไว้ในใจของเรา ไม่ว่าเสียงนั้นเนี่ยมันจะมาจากใครก็ช่าง ถ้ามันเป็นเสียงลบๆถ้ามันเป็นเสียงที่ทำให้คุณฟังแล้วคุณไม่สบายใจ ถ้ามันเป็นเสียงที่ทำให้คุณแล้วหมด passion ในการใช้ชีวิต นั่นน่ะก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าคุณควรจะวางได้แล้ว เพราะเสียงเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้สร้างสรรค์นะคะกับตัวคุณ เสียงเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ได้เป็นมาตรฐานวัดว่าคุณเป็นยังไง คุณประสบความสำเร็จหรือไม่อะไรยังไง มันมันไม่ใช่ค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้ามีเสียงต่างๆเหล่านี้คุณกำลังประสบพบเจอกับ energy แบบนี้ ก็อยากให้คุณวางสิ่งพวกนี้ลง แล้วเลือกเฉพาะสิ่งที่มีประโยชน์กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นชีวิตของแต่ละคนเนี่ย มันมันมีเส้นทางเนาะ มันมีเรื่องราว มันมีบทเรียน แล้วก็มีสถานการณ์ที่แตกต่างกันไปนะคะ ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยก็เปรียบเหมือนดอกไม้ต่างพันธุ์นะคะทุกคน ที่เป้มีความรู้สึกว่าบางดอกเนี่ยบานในหน้าร้อน บางดอกอาจจะ บานในหน้าหนาวใช่ไหม แต่ถ้าเรามัวเปรียบเทียบว่าดอกไม้ไหนสวยกว่ากัน ดอกไหนบานเร็วกว่ากัน เราก็จะพลาดการชื่นชมความงามที่แท้จริงของดอกไม้นั้นไปค่ะ เพราะฉะนั้นชีวิตของเราก็เหมือนกัน มันบานในเวลาของมันเอง และเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนใครเลยในความรู้สึกของเป้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดอกไม้แต่ละดอกเนี่ย ที่ขึ้นตามฤดูกาลเนี่ยค่ะ เขาก็ให้ความงดงามที่แตกต่างในแต่ละฤดูกาล ชีวิตเราก็เหมือนกัน เราอาจจะมีฤดูที่สดชื่นมีความสุข เราอาจจะมีฤดูที่เศร้าหมองไม่สดใส เราอาจจะมีฤดูที่เราจะต้องเก็บเกี่ยวทำงานหนัก สร้างอนาคตสร้างเนื้อสร้างตัว เราอาจจะมีฤดูที่ทุกอย่างมันดูดีไปหมดนะคะ อะไรๆมันก็เกิดขึ้นได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฤดูชีวิตฤดูไหน ทุกอย่างเข้ามานะคะ แล้วมันก็ออกไป ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ถ้าคุณทุกข์อยู่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่มีความสุขเลย แต่ถ้าคุณมีความสุขอยู่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่เจอความทุกข์เลย ขอให้คุณเก็บเฉพาะสิ่งที่มีประโยชน์นะคะ สิ่งไหนไม่มีประโยชน์ก็ปล่อยมันไป แล้วเราเนี่ยควรจะอยู่อย่างไรให้รอดในสังคมที่มันมีความกดดันเกิดขึ้นตลอด ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว สังคมที่ทำงาน หรือเพื่อนฝูงอะไรก็แล้วแต่ค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำเลยคือเราต้องคิดอย่างมีสติก่อน เวลาที่เราเจอเรื่องราวแย่ๆในชีวิตนะคะ แล้วก็แยกให้ออกว่าอะไรคือเสียงของสังคม และอะไรคือเสียงในใจของเรา แล้วต่อมาเนี่ยก็ใช้ชีวิตอย่างพอดีค่ะ ทำหน้าที่ของตัวเราเองให้ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าไม่ละเลยความสุขเล็กๆน้อยๆที่อยู่รอบตัวนะ ต่อให้เราจะมีเรื่องแย่ๆระหว่างวันนะคะ พยายามมองหาความสุขเล็กๆที่อยู่รอบตัว อย่างเป้เนี่ยเป็นคนชอบดื่มกาแฟตอนเช้ามาก ต่อให้วันทั้งวันเป้จะมีเรื่องอะไรที่รอเป้อยู่ ขอแค่ตื่นมาตอนเช้าแล้วได้ดื่มกาแฟได้นั่งสักพักเงียบๆเนี่ยค่ะ มันคือความสุขแล้วที่อย่างน้อยไปหาได้ในชีวิตนะคะ ต่อให้ชีวิตมันจะยุ่งแค่ไหนเนี่ย แต่มันก็มีความสุขเล็กๆที่เรา ที่เราแบบ ที่มันทำให้เรา เอ่อ เรามีความสุขกับมันอะนะคะ เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากๆเลยที่เราจะต้องปรับตัวแล้วก็ยืดหยุ่นกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา โลกเปลี่ยนนะทุกคน เราก็เปลี่ยนตามโลก แต่ว่าไม่ใช่เปลี่ยนจนเราหายไปจากความเป็นตัวตนของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรายืดหยุ่น เรา เราเปลี่ยนแปลงตามโลกตาม อ่า ความเจริญของโลกนี้ แต่ก็ไม่ได้ อ่า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเปลี่ยนตัวเราจนเราไม่เหลือตัวเราเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่คุณเปลี่ยนจนคุณไม่เหลือตัวเองเนี่ย นั่นแหละค่ะ มันเป็นสัญญาณว่าคุณอาจจะตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นให้ยึดความเป็นตัวเราด้วย เราชอบอะไร เราทำอะไรแล้วเรามีความสุข เราคือใคร อย่างน้อยเราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อน เราคือใครนะคะ เรา เรา เราทำอะไรดี เราทำอะไรไม่ดี สิ่งไหนที่อ่าเราต้องการจริงๆในชีวิตนะคะ ประโยชน์อะไรที่เราสามารถทำให้คนอื่นได้ ตอบคำถามพวกนี้ให้ได้ที่เกี่ยวกับตัวเราอะค่ะ เราก็จะมีความชัดเจนในเป้าหมายของชีวิตเรามากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าลืมอยู่กับปัจจุบันนะทุกคน เพราะเมื่อไหร่ที่เรามัวแต่กังวลกับเรื่องราวของคนอื่นเนี่ย หรือว่าหมกมุ่นกับสิ่งที่คนอื่นคิดและทำกับเราเนี่ย เราก็จะพลาดความงดงามของปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นตรงหน้าเราค่ะ เราอาจจะเจ็บปวด เราอาจจะร้องไห้ เราอาจจะเสียใจได้นะ โมเมนต์ที่เรามีเรื่องมากระทบเราใช่ไหมคะ แต่เมื่อไรที่เรามีสติรู้สึกตัวเนี่ย เราต้องเอาตัวเองกลับมาอยู่กับปัจจุบันให้ได้นะคะ แล้วก็มองหาความงดงามว่าในความทุกข์ในปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันยังเหลืออะไรที่มันดีๆอยู่ ให้เราได้มองเห็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้ทุกคนเนี่ยนะ มีความสุขนะคะ ในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว ความสุขมันไม่ได้มาจากการที่เราทำให้ทุกคนพอใจในตัวเรา แต่มันมาจากการที่เราเนี่ยยอมรับตัวเองได้ แม้เราจะอยู่ใน ท่ามกลางของเสียงนับร้อยที่มันดังรอบตัวเราอะทุกคน บางทีเราออกจากบ้านไปใช่ไหมคะ เราพบเจอผู้คนมากมาย มีไอเดีย มีความคิดเห็น มีความคาดหวังที่เกิดขึ้นกับเรา แต่อย่างน้อยเนี่ยเราอย่าหลงไปกับสิ่งเหล่านั้น เพราะมันจะทำให้เราหลงลืมตัวเองนะคะ ก็ขอให้คุณเนี่ยนะยังไงก็ช่างนะ อย่าลืมความเป็นคุณนะคะ คุณสำคัญมากๆนะคะ คุณมีความสำคัญ อย่าให้อะไรไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์หรือผู้คน ความรู้สึกอารมณ์ต่างๆ มาพลัดพรากความสุขเล็กๆน้อยๆจากชีวิตคุณไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ในสังคมที่มันเต็มไปด้วยความคาดหวังเนี่ย มันอาจจะใช้ชีวิตได้ไม่ง่ายนะ เป้เข้าใจนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เรารู้จักฟัง เรารู้จักเลือก และรู้จักวาง เราจะค้นพบว่าหัวใจของเราเนี่ยสามารถเบาสบายได้ค่ะทุกคน ถ้าเรารู้จักวางลง และเราก็จะก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างสงบนะคะ แม้ว่าโลกภายนอกมันจะวุ่นวายแค่ไหน แต่ตราบใดที่เรารู้จักเลือกฟัง เลือกวาง เลือกปฏิบัตินะคะ แล้วก็เลือกเส้นทางที่แท้จริงให้กับเราเนี่ย เป้เชื่อว่าคุณจะหาความสุขเล็กๆได้แน่นอนค่ะ จากความทุกข์หรือว่าบทเรียนต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ วันนี้เป้มีไพ่สำรับใหม่นะ จริงๆอ่ะก็ไม่ใหม่หรอก ก็มีมาสองปีแล้วนะคะ แต่ไม่แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะคะสำหรับนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยววันนี้จะลองมาใช้แล้วดูว่าพี่ไพ่มี message อะไรนะคะ Money Move นะคะ Oracle Deck เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง โอเคนะคะ ใบนี้ Independent นะคะ เนี่ยค่ะ ใบ ใบนี้เนาะ อาจจะหลุดเฟรมไปนิดนึงนะคะ ใบแรก Independent นะคะ ใบที่สอง Love Life โอ้โห บางคนกำลังมองหาอิสระอยู่นะคะ บางคนกำลังโฟกัสอยู่กับ อืม บทบาทหน้าที่ของความรักนะคะ มีชีวิตรักบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ My Power บางคนนี้ก็กำลังใช้ความคิดอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ โอ้ Sweet Success บางคนก็มีเรื่องราวของความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นกับคุณด้วยนะคะ โอ้โห วันนี้มาครบเลยนะคะ ใบนี้ก็ investment พูดถึงเรื่องของการเก็บเงินเก็บออมด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เอ๊ะ จริงๆ ไปเอาไว้ตรงนี้ก็ได้เนาะ คุณจะได้เห็นนะคะ ขอโทษด้วยนะ ขอเปลี่ยนนะคะ อืม หวังว่าคุณจะเห็นกันนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ไพ่ใบแรกเป้มีความรู้สึกว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยนะคะ ต้องการ freedom แล้วก็อิสระในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบแรกอยากจะเตือนคุณนะคะว่าการที่เรามีอิสระในเรื่องของการเงินการใช้จ่ายของเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะเมื่อไหร่ที่คุณพึ่งพาคนอื่นในเรื่องของการเงินเนี่ยคุณจะขาดอิสระแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่พูดถึง นะคะ ให้โฟกัสในเรื่องของการเงินเนาะ พยายามหาอิสรภาพในเรื่องของการเงิน หรือถ้าคุณต้องการที่จะทำงานเสริมหรือว่าเริ่มเก็บเงินบางสิ่งบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เกี่ยวกับอิสรภาพในอนาคตข้างหน้าของคุณก็เป็นสิ่งสำคัญ ไพ่ใบนี้ก็อยากจะเตือนว่าอย่าพึ่งพาคนอื่นในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะมันจะทำให้คุณขาดอิสระ ไปต่อไปเนี่ย love life นะคะ เพราะฉะนั้นไพ่บ่งบอกว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดี และคุณก็เป็นที่รักด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าคุณนะคะพบเจอคนที่สำคัญในชีวิตคุณนะคะ เขาคนนั้นจะมาช่วยเหลือคุณจะเข้ามา support คุณนะคะ หรือจะเข้ามาช่วยกันวางแผนในในเรื่องราวของอนาคตอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะหมายถึงการสนับสนุนกันในเรื่องของการเงินนะคะ อย่างที่ไปบอกนะ free นะคะ free from problem and money นะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะเดินคนเดียวมาสักพักหนึ่งพอมีเพื่อนร่วมทางที่ดีอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีคนรักที่ดีเนี่ย เขาอาจจะเข้ามา support คุณในเรื่องของการเงินตรงนี้ด้วยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ My Power เนี่ยก็บ่งบอกถึงการที่คุณเนี่ยอาจจะต้องใช้สมองของคุณนะคะ ใช้ความคิดของคุณ ใช้สติปัญญาของคุณในการนำทางคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ใบนี้อยากจะบอกคุณนะคะว่าคุณมีปัญญาญาณที่ดีมากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณคิดเรื่องราวต่างๆ อย่างเป็นเหตุและเป็นผลที่สุด และใช้พลังของสมองของคุณอะในการนำทางคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าเรื่องของการเงินใดๆก็แล้วแต่ เพราะสมองของคุณเนี่ยมีความสำคัญมาก คุณสามารถทำงานร่วมกับสมองของคุณได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโลกภายในและภายนอก เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นมันดึงดูดกัน ทุกอย่างมีพลังมี connection จากสิ่งรอบตัวไม่ว่าจะเป็นพลังงานต่างๆนะคะ มีปฏิกิริยากับสมองของเรานะคะ แล้วก็มีปฏิกิริยาต่อร่างกาย แล้วก็การกระทำของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้สติปัญญาใช้ความคิดให้เกิดประโยชน์ในช่วงนี้นะคะ ไปต่อไป Sweet Success เนี่ยก็หมายถึงว่าคุณกำลังจะได้รับบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยปรารถนาและต้องการเอาไว้ในอดีต บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะเคยมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่ามีปัญหาในเรื่องของการอยากจะได้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วปัญหามันเยอะเหลือเกินแล้วมันไม่ได้อะแต่คุณน่ะต่อจากนี้ไปประมาณสามเดือนนะคะ คุณอาจจะ เขาเรียกอะไรอะบางสิ่งที่คุณเคยอยากจะได้หรืออยากจะให้มันเกิดขึ้นอะนะคะ มันมีแนวโน้มจะไปในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอาจจะ get what you want นะคะ ก็หมายถึงว่าสิ่งเล็กๆ ความประสบการประสบความสำเร็จในสิ่งเล็กๆ ที่คุณต้องการเนี่ยอาจจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณเคยขออะไรเอาไว้นะคะ เคยต้องการสิ่งใดเอาไว้ คุณมี energy ที่จะได้รับสิ่งนั้นเร็วๆนี้นะคะ ใบต่อไปนะคะก็คือ investment นะคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าการที่คุณอดเขาเรียกอะไรอดออมเงินเนาะหรือว่าออมเงินไหม อดอดออมเงินโนออมเงินหรือเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ เห็นไหมคะ มันสอดคล้องกันกับไพ่ใบแรก Independent การที่เรา เอ่อเขาเรียกอะไรอะ dependent กับคนอื่นในเรื่องของการเงินมากเกินไป มันจะทำให้คุณขาด freedom ใช่ไหม แล้วการที่คุณเนี่ยมีการออมเงินหรือว่ามีการ invest เงินนะคะ มันเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่ามันจะนำมาซึ่งอิสรภาพในอนาคตข้างหน้าได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีการลงทุนในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นหุ้น stock market หรือว่าหรือว่าการเก็บเงินการเก็บ ดอกเบี้ยต่างๆ ที่คุณควรจะได้จากการ invest เงินของคุณเนี่ยนะคะ เขาอยากให้คุณทำอย่างชาญฉลาด เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะ เก็บออมเงินชนิดไหนก็ตามอะค่ะ ขอให้คุณคิดอย่างฉลาด เพราะว่าการออมเงินเนี้ยมันหมายถึงอิสรภาพของคุณในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ก็อยากจะเตือนในเรื่องของ อิสระในเรื่องของการเงินและการออมเงินเพื่ออนาคตนะเพื่ออนาคตในระยะยาวอะไรประมาณนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเป้เชื่อว่าไพ่เนี่ยมีการเตือนในหลายเรื่องเลยนะ โดยเฉพาะในเรื่องของเงิน ในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการใช้สติปัญญาของคุณ แล้วก็ในเรื่องของสิ่งที่คุณปรารถนาที่อาจกำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนนะ อยู่บนเส้นทางนะคะที่คุณเลือกเดิน ต่อให้คุณอยู่เส้นทางนั้นแล้วหรือไม่อย่างไรก็ตาม ก็ขอให้คุณเนี่ยอยู่ กับสังคม อยู่กับ เขาเรียกอะไรอะอยู่กับชีวิตที่เราจะต้องเผชิญอยู่ในทุกๆวันนะคะ ให้มีความหมายแล้วก็ให้มีสติที่สุดนะคะ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่สังคมคาดหวัง แต่ให้คุณเนี่ยได้ใช้ชีวิตในแบบที่ใจคุณสงบและคุณชอบนะคะ ได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ก็ถือว่าคุณเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วในเส้นทางของคุณนะคะ ไม่ว่าความคาดหวังจากภายนอกเนี่ยมันจะมากมายแค่ไหนเนี่ย แต่ขอให้หัวใจของคุณเนี่ยค่ะ ยังคงเบา ยังคงสบาย แล้วก็เลือกทางเดินบนเส้นทางที่มันตรงกับตัวคุณที่สุดอะเพราะสุดท้ายแล้วค่ะ ความหมายของชีวิตก็คือการได้อยู่กับปัจจุบันอย่างมีความสุข แล้วก็รักตัวเองในแบบที่คุณเป็นด้วยนะคะ เป้ก็เชื่อว่าไม่ว่าทุกคนคุณจะอายุเท่าไหร่อยู่ใน step ไหนของชีวิตคุณอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงิน freedom ในการใช้เงินในเรื่องของความสัมพันธ์ในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงานอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ขอให้คุณเป็นตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็อยู่อย่าง balance อยู่อย่างมีสตินะคะ คุณก็จะสามารถจัดการเรื่องทั้งภายนอก แล้วก็ภายในตัวคุณภายในใจคุณได้อย่างสอดคล้องกันให้ดีที่สุด แล้วคุณก็จะสามารถทำสิ่งที่คุณรักได้ในระยะยาวนะคะ แล้วก็จะมี freedom ในเรื่องของการใช้ชีวิตและในเรื่องของการเงินได้ในระยะยาว ถ้าเราเลือกอย่างถูกต้องแล้วก็เอาตัวเราเนี่ยค่ะ มาก่อน มันไม่ได้หมายความว่าเราเห็นแก่ตัวนะ แต่หมายถึงว่าเราชอบอะไร เราทำอะไรได้ดี เรามีความสุขกับอะไรนะคะ ถ้าเราทำสิ่งพวกนี้ได้เนี่ยนะคะ เราก็จะสามารถสร้างสรรค์ผลงานหรือสิ่งต่างๆได้ในระยะยาวในอนาคตได้ แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับสังคมแล้วก็ผู้อื่นได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะสำหรับพลังงานในวันนี้นะคะ หากคุณเพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรก เป้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการอ่านไพ่คุณด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ